สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดชีวิตใหม่ลูกตาล อาริษาหลุดรูปเดียวถึงขั้นต้องย้ายประเทศ มีข่าวฉาวสุดดังของนักแสดงสาวลูกตาล อาริษาเป็นภาพนอนว่อนเน็ตทำเอาคนตกใจอย่างมากเพราะไม่คิดว่าจะรุนแรงเช่นนี้ณตอนนั้นทำให้สาวลูกตาลเกิดความอับอายอย่างหนักและต้องย้ายชีวิตตัวเองไปอยู่ที่อเมริกาเพื่อหนีเรื่องเหล่านี้โดยเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมาถามว่าหายไปไหนมาเจ้าตัวกล่าวว่าไปอยู่อเมริกาค่ะไปอยู่ที่นั่นมีความสุขค่ะได้พักเพราะว่าอยู่ที่นั่นจะอยู่คนเดียวแต่ไปอยู่ที่นั่นมีครอบครัวค่ะมีคุณพ่อมีน้องที่อยู่ด้วยกันค่ะหลักๆเลยเกิดเรื่องที่ตอนนั้นมีภาพหลุดเราเฟลไปเต็มๆเลยพักใหญ่เลยด้วยภาพที่มันหลุดออกมาคนที่เขาเห็นเขาจะเห็นใจค่ะตอนนั้นคือเราไม่เคยเจออะไรแบบนี้เราไปไม่ถูกค่ะไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้กับเราคือเราเครียดไม่กล้าออกจากบ้านเลยใช้เวลาตัดสินใจอยู่3วันแล้วก็เดินทางไปอเมริกาเลยตอนนั้นมีละครค่ะแต่ว่าผู้จัดเข้าใจคิวสุดท้ายเขาก็ตัดเราออกเลยคือวันนั้นเหมือนไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วทีนี้ก็เหมือนกับอยู่ดีๆเราไม่มีสติทั้งที่เราหยุดดื่มมาสักพักแล้วปกติจะมีเพื่อนไปด้วยแต่วันนั้นเพื่อนกลับไปก่อนเราก็จะให้พี่คนนึงไปส่งเขาจะไปส่งบ้านเรา 3-4 ครั้งเป็นพี่ที่รู้จักกันปกติไม่ใช่แฟนหรืออะไรแต่คือมารู้จักอีกทีเราไม่ถึงบ้านค่ะแล้วเหตุการณ์มันก็ผ่านไปเราเพิ่งมารู้ตัวว่าภาพหลุดหลังจากนั้นมา4 เดือนก็คือเราไม่ได้โทษอะไรเราโทษตัวเองว่าทำไมถึงไม่มีสติแล้วก็เลยไม่ได้เอาเรื่องอะไรใครไม่ได้คิดว่าจะมีภาพหลุดด้วยผู้จัดการโทรมาบอกเราก็ยังสงสัยว่าภาพหลุดอะไรเราก็ไม่กล้าเปิดดูแต่ถ้าไม่เปิดดูจะรู้ได้ยังไงว่าภาพอะไรพอเปิดดูปุ๊บเห็นรูปก็รู้ได้ทันทีว่าต้องเป็นเหตุการณ์คืนนั้นใจหล่นมากน้ำตาคลอทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับเราด้วยก็ไม่ได้ติดต่ออะไรคนนั้นไปนะคะก็เลยตัดสินใจปรึกษาผู้ใหญ่และแจ้งความเสร็จก็เดินทางไปต่างประเทศเลยโดยเจ้าตัวใช้ชีวิตที่อเมริกากับครอบครัวสนุกกับการเป็นคุณป้าเลี้ยงหลานชายมีความสุขกับการเลี้ยงเด็กน้อยหน้าตาน่ารักน่าชังซึ่งงานนี้บอกไว้ก่อนว่าไม่ได้แอบมีลูกเป็นหลานชายเท่านั้นชื่อน้องเรวินทำหน้าที่คุณป้าสุดแซ่บไปไหนมาไหนด้วยกันโพสท่าถ่ายรูปตามที่ท่องเที่ยวต่างๆรักและเอ็นดูหลานคนนี้มากท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก newsheadline.info ขอบคุณครับ